เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Fishing Planet นะครับ แล้วก็วันนี้เราก็อยู่กับอีเวนต์คริสต์มาสนะครับ สองพันยี่สิบสี่ ก็คือ Santa Bag of Gift quest นี้นะครับ Collect the Red Gift Box เขาบอกว่าให้ไปหากล่องของขวัญสีแดงนะครับ สีขาวสีน้ำเงิน แล้วก็สีเขียวนะครับ ตามจำนวนที่เขากำหนด ซึ่งกล่องสีแดงผมได้มาสิบแล้วก็คือบ่อยี่สิบสองนะครับ ที่มันเป็นถุงแบบเนี้ย วางอยู่นะครับ เราไปกดที่ตรงนั้นเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ขับเรือเก็บของขวัญในน้ำแป๊บเดียว เสร็จแล้วก็ขึ้นมานะครับ แล้วมันจะ cooldown หนึ่งชั่วโมงเดี๋ยว track ภารกิจก่อนนะครับก็คือถุงอันนี้นั่นแหละนะครับ ที่เราขับเรือเก็บเสร็จแล้วปุ๊บ แล้วมันจะ cooldown หนึ่งชั่วโมงแล้วเราค่อยมากดตรงนี้นะครับ อ่ามันก็จะให้เราเก็บทำไมให้เราเก็บอีกรอบนึงอ่ะ ผมเก็บไปแล้วนะ ทำไมผมต้องมาเก็บอีกเอ่ย ตะเลิดไปแล้ว เข้าโค้งเลย แต่เวลามันเหลือเยอะนะ แค่นี้น่าจะทันอยู่นะ อันนี้คือเรือฟรีนะทุกคน เวลาเหลือๆเลยนะครับ ผมงงเหมือนกันว่าทำไมผมต้องมาเก็บใหม่อีกรอบหนึ่ง อ่ะพอเสร็จแล้วไงต่อ แท็กภารกิจปุ๊บ อ๋อมันเสร็จไปเลยนะครับ มาต่อกันที่บอแปดครับ กล่องเขียว สามนาที ลุย สามนาที สามนาทีครับผม ห้ากล่องเอง สามนาที สบายสบาย ตีโค้งไม่พ้น เขาก็เอาไปไว้มุมเหลือเกินน่ะ สี่ ห้ากล่องครบครับ อ่ะบอแปดได้ห้ากล่องครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปส่งเอาไปส่งที่ตรงนั้น แต่ตรงนั้นมันน่าจะมี cooldown ชั่วโมงหนึ่งเลยนะ เหมือนภารกิจนี้มันแค่เก็บไม่พอเรายังต้องรออีกอะ มันต้องทิ้งไว้เพื่อไปทำอย่างอื่นก่อนนะครับ อีกหนึ่งชั่วโมงแล้วเราค่อยกลับมาส่งนะ บอสิบสี่นะครับ Falcon Lake นะครับ จะเป็นกล่องสีอะไร กล่องสีฟ้า สีน้ำเงิน เป็นบลู ห้ากล่องเหมือนกันครับ เวลาสองนาที ยังไงบันทันอยู่แล้วอันเนี้ย แต่ประเด็นคือเก็บเสร็จเราต้องรอชั่วโมงหนึ่งเพื่อมาส่งอะดิ เหลือกล่องขาวนะครับ คือยังไงมัน cooldown อยู่แล้ว อันนี้เราเก็บเสร็จเราออกได้เลยนะ ห้ากล่อง เนี่ยได้แล้วห้ากล่องยังไงมัน cooldown ชั่วโมงหนึ่งอยู่แล้วนะครับ เราไปขับบ่อต่อไปเลย บ่อต่อไปคือ Tiber River นะครับ บ่อยี่สิบ มาต่อกันที่บ่อยี่สิบนะครับ กล่องสีขาว กล่องสีขาวสิบกล่อง เวลาตั้งสิบนาทีนะ ไปทางขวาหรือทางซ้ายอะ ทางซ้ายแหละ ไป โหแล้วกล่องมันน่าจะกล่องใหญ่ๆเนาะ ผม ผมว่ากล่องมันจะเล็กอะ อาจจะมองยากหน่อย เฮ้ย อ๋อ นึกว่ากล่องของขวัญ คน คนพายเรือคายักอยู่ แม่เจ้า นึกว่ากล่องของขวัญแล้วมีต้นคริสต์มาสเล็กๆอยู่ข้างบน โอเค หนึ่งกล่องนะครับ แต่บ่อนี้แม่น้ำมันยาวด้วย คือเราไม่ต้องหันมองเลยนะ เราดูใน minimap ก็ได้นะครับ มันขึ้นเหลืองๆอยู่ผมก็เพิ่งเห็นว่ามันขึ้นแจ้ง เอ้าผมมาผมมาจนสุดซอยแล้วผมเพิ่งได้แค่แปดอัน ผมเลยอันไหนมาวะเนี่ย นี่ไงอยู่ฝั่งนี้นะครับ อยู่ฝั่งทางขวาอีกสองอัน ก็จะครบ อ่ะพอครบเสร็จแล้วมันจะได้ประมาณอย่างละเกือบครึ่งนะ ถ้าเป็นกล่องเขียวที่ที่บ่อแปดนะครับ เราจะได้แค่ห้ากล่องสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับ ที่บ่อสิบสี่ ก็ได้ห้า ส่วนกล่องขาวที่บ่อยี่สิบได้สิบนะครับ หลังจากนี้เราจะรอ cooldown หนึ่งชั่วโมง แล้วเราก็จะไปยืนยันยืนยันอีกรอบนึง แล้วก็น่าจะเก็บที่เหลือต่อนะครับ นี่คืออันสุดท้ายนะครับของบ่อสิบสี่นะ แต่บ่อแปดนี่คือครบไปแล้วนะครับ ไม่ได้ถ่ายนะ คือมันต้องรอหลายรอบนะครับ ก็เลยมาอันนี้อันสุดท้ายก็คือเหมือนกันนั่นแหละ ทั้งหมดก็คือรอหนึ่งชั่วโมงนะ เพราะบ่อแปดก็ต้องสามรอบเหมือนกันนะครับ เก็บได้แค่ครั้งละห้าชิ้น แล้วก็รอหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ห้าชิ้น แล้วก็รอหนึ่งชั่วโมงสามรอบ นะครับ อันนี้คือรอบสุดท้ายแล้ว ง่ายๆ อันนี้ง่ายๆ จริงๆมันง่ายแหละ แต่แค่มันต้องรอรอเวลา อ่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับห้าชิ้น กล่องสีฟ้า ปั๊บทุกอย่างเสร็จสิ้น ต้องเอากล่องของขวัญทั้งหมดนะครับ ไปใส่ที่รถเลื่อนของซานตาคลอสนะครับ เอาล่ะนะครับเราก็วาร์ปมาที่บ่อยี่สิบสองกันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็เอากล่องของขวัญที่เรารวบรวมมามาใส่รถเลื่อนซานต้านะครับ อ่าเสร็จแล้ว แล้วเขาก็บอกให้เราตก Mystic Crystal Burbot นะครับ Burbot Burbot นี่ไงได้แล้วทุกคน Crystal Burbot คริสตัลจริงๆนะ เงาวับเลย นะครับสี่กิโล Crystal Burbot สี่จุดสามกิโล อ้าวภารกิจก็ขึ้นเสร็จสิ้นเลยนะครับ ได้เป็นกระเป๋าใส่เหยื่อมา สีแดงซานตาคลอสหนึ่งชิ้น แล้วก็อันนี้คืออะไรอะ ขาตั้งเบ็ดทุกคน จริงปะเนี่ยขาตั้งเบ็ดอย่างเท่ แล้วสุดท้ายก็เสร็จแล้วนะครับ ตก Crystal Burbot ก็เสร็จนะ อันนี้เป็น burbot ธรรมดาแล้วเพราะเราได้ไปแล้ว โอ้ลืม mark อุ้ยเหลือจะเชื่อเสียดาย โอ้เสียดาย โอเคครับสำหรับภารกิจหาของขวัญนะครับซานตาคลอสก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายสวัสดีครับ
This is not a Christmas. This is not a Christmas.